นิ่งตอนเจ้าสู้ตื่นขึ้นมากับพวป่หายประสวนต่างเลยจับดุ่งกับจับกับบานลงมาสวนหาเก็บผักเก็บหญ้าแถวนี้กินมื้อนี้เอ็นก็ลงมาสวนนั่งมีนี้แม่นากระเถาแล้วแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยสบายแน่ช่วงนี้แต่เราเป็นคนที่มักปลูกผักเฮ็ดทั้งเด็ดนี้เพราะว่าเนยเอ๋อยากน้าลูกเยอะแล้วเหรอลูกหาเออกินแต่ก็บ่บ่ฟังสังเกตเบิ่งแต่ผมเราสบายผมเราเลยลนผมเราให้กระโปงขึ้นมือก็เลยหัวฟูๆในหนึ่งชวนพี่กายแม่นาสวยตัวเองบ่ได้เลยสิไปก็ะลึกมาก็รลึกให้ บไปสู่ไปแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แข็งแรงขึ้นหลายแล้วไปหันไปนี่ปลิดน้ำมูน้ำครูไปรอตามบ้านได้สบายแล้วเดี๋ยวนียิ้มแมหน้าบ่แม่ยิ้มก็ยิ้มซือของน้แม่กทท่ากวนกองหน่อยนึงแม่หน้ากยิ้มไปแล้วกเกินกองไปว่าอย่าทาย่อายหน้ากเว้ายองแม่ว่าขอทายหูเก็บไปเบิ่งนําหูซาํานอยเอ้ยอ มือ captions, ar, ่อนี้แม่นากระซี่เกผักกาดปลายหนึ่งแม่นาสกอาผักกาดประกันสมไอผักกาดสมไม่กี่สมยาัน่อนมีสักาวนี้ป่ากอนเดอร์เลยกลับมาบายบายกองหนึง่งได้หนาอยู่ประธรรมดาอี่แม่นี้ป่าแล้วก็บ่มีกุ้งปลากู้ลมก็มาเอาเก็บหอมฝอมหอมบัวซัมนี่แหละเมื่อตัวยู่กากินก่อนล้างหอมฝอมหอมบัวก่อนขันหมักก็ก้ไลายถึงแจ็คก็กดนเสียซัมนี่แหละบายบายป่ากอนเดอร์